ทะเลบางปู อันนี้ปูก้อนผัดผงกะหรี่น่ากินมากเลย อันนี้โป๊ะแตก อันนี้ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา น่ากินมากๆ เลย อันนี้ข้าวผัดปู ยำถั่วพูแม่กินหมดไปแล้ว นี่ข้าวโถนะคะ โถหนึ่งนี่ 50 บาท เป็นข้าวหอมมะลิอร่อยมากค่ะ คุณผู้ชม โอ้ย หอมมากเลย ข้าวหุงมาใหม่ๆ ข้าวหอมมะลินะคะ หอมมากเลยค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา โอ้ย ไฟ ลมมันพัด กลัวไฟพุ่งมาที่หน้า เธอผลักไปทางเธอหน่อย ไฟมันพุ่งมาที่หน้าฉัน ผลักไปอีก ฉันกลัวมากเลย เดี๋ยวฉันมีผมไง เดี๋ยวมันไหม้ผมฉันเนี่ย เอาข้าวเปล่ากินกับพวกนี้ไหมลูก เอาไหม เอาหน่อยนึงนะ นี่ค่ะ คุณผู้ชม โอ้โห ไปกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ากับกินที่นี่อ่ะ ที่นี่อร่อยที่สุดในโลก ผลักไปอีก ผลักไปอีก ไฟมันเข้าหน้าแม่ ลมมันพัดมาทางนี้ อ๋อ ปิดพัดลม ไฟมันเข้าหน้าแม่ เออ อร่อยมาก เนี่ยลูกค้าเริ่มมาแล้ว เมื่อกี้มีพระมาฉันเพลที่นี่สามสี่รูป อร่อยมากค่ะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะ ไปกินที่ไหนก็สู้ที่นี่ไม่ได้ ต้องมาที่นี่ ไปภาคใต้ ไปกินตรงประจวบก็ไม่อร่อย ไปกินตรงบางลาเนี่ย ตรงภูเก็ตอ่ะ ที่มันเป็นสถานบันเทิงเยอะๆ ร้านเสวยก็ไม่อร่อย ของลุงพลอร่อยที่สุดในโลก วิวขนาดนี้ลุงพลเขาลงทุนเป็น 10 ล้านนะ เขาทำแบบเทอร์เรสอะ เทอร์เรสขึ้นมา เนี่ยเขาปลูกต้นไม้สวยๆ ทั้งนั้นเลยเนี่ย ต้นไม้เขางอกงามดีอะ สีขาวๆ นั่นต้นอะไรหนูรู้ปะ น่ะ สวยมาก ลีลาวดี อร่อยมาก จ้ะ คุณลุง สวัสดีปีใหม่ไทย ขอให้ลุงรวยรวยรวย ทำไมใส่กางเกงถ้าขาดซิ่งเหรอ
จ่ายตลาดเพิ่งกลับ
ถ่ายกางเกงลุงนิดนึง <laughs> ตายตาย ยังกับเด็กวัยรุ่นอายุ 28 ต้นไม้ทำไมสวยจังเลยอ่ะลุง
ซื้อมาใส่เรื่อยๆ
เนอะ สวยมากอย่างกับสวรรค์เลย ไปภาคใต้ก็คิดถึงลุง ตรงนี้ลุงให้เขามาใส่หน่อย มันไม่เดือด ไปภาคใต้ก็ต้องมากินที่นี่ค่ะ เพราะว่าไปอยู่นั่น 6 วัน กินอะไรก็ไม่อร่อย ที่นี่อร่อยที่สุด คุณผู้ชม เนี่ยปูก้อนผัดผงกะหรี่ที่นี่อร่อยที่สุดในโลก เนาะ มาตักข้าว เดี๋ยวจะตักเอง มาตักให้ เอาเยอะไหมลูก <laughs> ฮะ ข้าวลุงพลอร่อยที่สุดในโลก อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว โอ้โห สดอย่างนี้นะ อร่อยมาก สะใจคุณแม่เลย อาหา อร่อย แซ่บมาก โอ้โห อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา แซ่บมากเนี่ย รสชาติมันดีอ่ะ มันเปรี้ยวๆ หวานๆ เผ็ดๆ ร้อนๆ ซดลงไปนี่แบบ โอ้โห ถูกใจอ่ะ ปลาหมึกสดๆ โพทะเลบางปูเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วคุณผู้ชมเจ้าขา อร่อยที่สุดในโลกแล้วให้เลย มีมาแล้วค่ะ ปลาหมึกผัดฉ่าค่ะ ปลาหมึกไข่ ฮะ นี่ไงอันเนี้ย หันไปทางโน้นเดี๋ยวไฟมันเข้าหน้าแม่ คุณผู้ชม โอ้โห ปลาหมึกไข่ สะใจที่สุดในโลกแม่เลยเนี่ย นะ กินอย่างนี้นะ ราดข้าวนะ มีผัด มีใบกะเพรา มีใบมะกรูด มีไอ้เนี่ย อันนี้เขาเรียกกระชายอ่ะคุณผู้ชม อร่อยมาก อร่อย เนี่ยดูเลย ที่สุด ส่งกระดาษให้แม่หน่อย อร่อยมาก ที่สุดเลย อร่อยที่สุดในโลก เอาใส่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  มันจะได้เดือดปุดๆ ใส่ลูก มันจะได้เดือดปุดๆ เรากำลังไลฟ์สด อร่อยมาก โพทะเลบางปู ตรงข้ามเมืองโบราณบางปู สมุทรปราการ เทศบาลบางปู 74 ปากซอยจะมีเทคนิคบางปูสมุทรปราการกับโชว์รูมอีซูซุ เข้าซอยมาเลย 500 เมตรเจอเลยเนี่ย ทะเล อาหาร เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ แม่เนี่ยไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ย ไปอยู่ภาคใต้ 6 วัน คิดถึงมากเลย เป็นอาหารที่อร่อยเนี่ย เจริญอาหารมีความสุข อร่อยมากๆ เข้า Google Search ได้นะคะ โพทะเลบางปูค่ะ ของลุงพลโพทะเลบางปู เทศบาลบางปู 74 เนี่ยบรรยากาศดีมากเลย เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ลุงลงทุนไป10 ล้านเลยนะ สร้างเทเลตพื้นนี่ของเขาเป็นไม้สักนะ ลุงลงทุนใช้ไม้สักเลยนะเนี่ย ลุงพลก็ชอบไม้สัก เขาไปเสาะหาไม้สัก ไปเสาะหาไม้สักมาเลยเนี่ย เจ๊น้อย มาเอาแมวไปแม่กลัวแมว มันมานอนอยู่ใต้โต๊ะแม่กลัวมาก เนี่ยกลัวมากเลย กลัวมากเลย ลูกใครอ่ะ นี่ลูกใคร เธอลูกใคร ขายอะไร เธอเป็นลูกใคร ลูกใคร
คนยกอาหาร
เหรอ เธอขายของด้วยเหรอหรือว่าเธอเล่น <laughs> ไล่มันไปไปน้อยแม่กลัว อร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ย ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว สดมาก เนี่ย สดมากหนึบมากอร่อยมาก อันนี้ปลาหมึกไข่ผัดฉานี่ปลา ปูก้อนผัดผงกะหรี่ อันนี้โป๊ะแตก อันนี้ข้าวผัดปู อันนี้ยำถั่วพูแม่กินหมดแล้ว อร่อย มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ โพทะเลบางปู ดูบรรยากาศทะเล วิวหลักร้อยล้าน อาหารหลักสิบหลักร้อย วันนั้นแม่ไปภูเก็ตบางลาที่เป็นสถานที่ที่ว่าเป็นสถานบันเทิงอ่ะ ไปกินร้านเสวยอ่ะ มันบ่แซ่บอ่ะ มันกินไม่แซ่บมันไม่ถูกใจ คิดถึงร้านลุงพลต้องมานี่เลย ต้องมานี่เลย เนี่ยดูเนี่ย โป๊แตกเนี่ยมีเห็ดฟาง มีกุ้ง เนี่ยมีกุ้งเห็นไหมคะ มีหอยมีปลาหมึก เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ เนี่ยเห็นไหม อาหารทะเลที่เนี่ยจะสดทุกอย่างคุณผู้ชม สดทุกอย่าง เขาเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 4 ทุ่มครึ่งแต่ครัวปิด 3 ทุ่มครึ่งนะ นั่งต่อได้ถึง 4 ทุ่มครึ่งคุณผู้ชม อร่อยมาก อร่อยมากเนี่ย ปลาหมึกหนูชอบไงลูกรักเนี่ยเลย นี่ มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขามาแล้ว นี่ไว้ตรงนี้ เอาข้าวไว้ใต้ ถ้วยหล่น เอาวางนี่ อ่ะ วาง เอาวาง เอาวาง <laughs> อันนี้ยำปลากระพงฟูค่ะ คุณผู้ชม เอาฝาปิดแล้วไว้ใต้นี้ ไว้ต้นนั้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวน้ำมันหยดลงไป ต้นนู้นน่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาดูสิคะ เวอร์วังอลังการ เอาน้ำยำมาให้แม่ ดูสิคะ น่ากินขนาดนี้ อันนี้ถ้าไปกินที่อื่นนะ เป็นพันนะ จานขนาดเนี้ย อันนี้แค่หลักร้อย 300 กว่าบาท 400 กว่าบาท นี่ยำ ยำ ยำ นี่เห็นไหมคะ นี่ น้ำยำค่ะ น้ำยำ น้ำยำใส่มะม่วง น่ากินมากๆ เลย คุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมเจ้าคะ เนี่ย น่ากินมากเลย ปลากระพงฟู เดี๋ยวจะทำไงดีเนี่ย กลัวแขนมันไปโดน มานี่หนุ่ม เอาจานบ่ามาใบหนึ่งดีกว่า เพราะแขนเสื้อแม่จะไปโดนไฟ แม่จะให้ช่วยตักให้ หรือไม่ก็ยกจานให้แม่ เพราะแขนเสื้อแม่มันโดนไฟแล้วมันจะไฟไหม้ อร่อยมากนะคะ ร้านโพทะเลบางปู เทศบาลบางปู 74 ตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการนะคะ หน้าปากซอยเนี่ยจะมีโชว์รูมอีซูซุ แล้วก็มีเทคนิคบางปูสมุทรปราการ เข้าซอยมา 500 เมตรเจอทะเลแบบนี้เลยค่ะ อาหารที่นี่ก็คือหลักสิบ คือหนูเอาจานยกอย่างนี้ แล้วให้เขาถ่าย แล้วแม่ตักเข้า ตอนนี้แม่เอื้อมไปเนี่ย มันไหม้แขนเสื้อแม่ไง เอาจานมา เนี่ยจะให้เขาถ่ายนะ มาตรงนี้ มา หันมาทางนี้ หันถั่วมานี่ เออ แม่จะได้ไม่โดนไฟ แม่จะตักกินไง กลัวโดนไฟไง นี่ค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา เพราะว่าน่ากินที่สุดในโลกเลย นี่แล้วเขาก็จะมีผักอย่างนี้นะคะ ผักเนี่ยใส่มา เนี่ย แล้วก็มีถั่วลิสงเยอะๆ เนี่ยตักมา เนี่ย คุณผู้ชม น่ากินที่สุดในโลกเลย อ่ะ วางได้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็น้ำยำมะม่วงเนี่ยราดลงไป น้ำยำมะม่วงราดลงไปเลยค่ะ ที่แม่ไม่ราดลงไปในปลาเพราะอะไรรู้เปล่า เดี๋ยวมันไม่กรอบ เวลาเราจะกินน่ะ เราตักใส่จานแล้วค่อยมาราดแล้วค่อยกินน่ะ มันจะกรอบคุณผู้ชม แล้วกินเหลือเราเอาใส่กลับบ้านไปกินต่อได้ อร่อยมากค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา อร่อยมาก แซ่บมาก ถั่วเนี่ยเขาทอดมาใหม่ๆ เลย อร่อยมากค่ะ สุดยอด มาให้ได้นะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตมากินที่นี่อร่อย ถูก บรรยากาศดี กินเนี่ยหน้าชายทะเลเลย ทะเลบางปู อร่อยมาก มาเลย แกงส้มอ่ะ ลืมหรือเปล่า อร่อยมากคุณผู้ชม ทะเลบางปู ตรงข้ามเมืองโบราณบางปู สมุทรปราการ เทศบาลบางปู 74 อร่อยมาก ราคาหลักร้อย วิวหลักล้าน อร่อยที่สุดในประเทศไทย ชาไทยไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรพาดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ 500 ไม่ขาย ขาย 100 บาท เป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยมอบให้กับคุณผู้ชมนะคะ ห่อหนึ่งมี 10 ซอง ชงได้ 10 แก้ว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรพาดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ อันนี้สลิมดริงก์เดมอนเบอร์รี่ชามะนาว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรพาดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ ห่อหนึ่งมี 10 ซอง ชงได้ 10 แก้ว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรพาดหัวเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ อันนี้นะคะ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี 10 ซองชงได้ 10 แก้ว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอล สูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ โทรมาที่ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ บีเป็นไร